สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้มาพ้อนี่แหละครับมื้อนี้มาหาอีปูครับมื้อนี้ นี่ หาปูนะครับในคลองส่งน้ำนะครับผม สะดวกสบายครับผมในป่าผักบุ้ง แต่มีตัวน้อยๆครับผมอีปูครับผม นี่ตัวบ่ใหญ่เด้ ยังหากินยากครับตัวนี้ครับ อีปูนาครับในคลอง เต็มเลยป่วย นี่ รูปปูนาครับ รูปปูนานะครับเด้อ นี่ครับ หลายรูเลย หลายหูนะครับ ในคลองส่งน้ำครับผม ที่ปูลงคลองแล้ว นะครับตัวนี้ สะดวกสบายนะครับ หาขุดปู คลองส่งน้ำนะครับผม ปูนาครับปูนา